มันคนไหล
วันนี้จะพามาแทงกบเกาหลีนะครับ ซึ่งมีพาน นะครับ มีพานเชียงรายมาคนหนึ่ง
วันที่ก็จะมีสักสองตัวคนลง
นี่ครับเป็นบรรยากาศในคลองเกาหลีนะครับตอนนี้
ไม่มีแต่ลูกนก
ซึ่งตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่ประมาณ2 ทุ่มเกาหลีนะครับ บ้านเราก็6 โมงเย็น
ขาขึ้นก่อน ขาลงไม่มี
เราต้องลุยน้ำลุยโคลนไปก่อนนะครับ ต้องเช็ค นี่ครับบรรยากาศนะครับ
โอ้น้ำไหล
บรรยากาศ อันนี้ในคลองนะครับ
ครับน้ำ
น้ำลึกไหม น้ำลึกก็ ขยับขึ้นฝั่งซ้ายไหมล่ะ
ซ้ายมันลึกเลยพวกนี้ เดี๋ยวเราเรียงเราขาขึ้นเราไปเจอตัวแล้วก็ไปถึงตัวมา อ๋อไม่เจอเลยนะตอนนี้
อุ้ย น้ำลึกมากเลยครับตอนนี้
ปกติหลายโลแล้ว มันไปไหนหมดวะ
วันนี้เราอาจจะมาหัวค่ำนิดนึงนะครับ นี่ บรรยากาศกบเกาหลีนะครับ จะบอกครับว่ามันจะอยู่ในแบบนี้ แต่เรายังหาไม่เจอนะครับตอนนี้ เพิ่งมานะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องให้พานเขาต้องส่องดูกันนะเนี่ย ดูพานก่อนนะครับ
นะครับอย่างนี้
นี่ครับบรรยากาศใต้สะพานเกาหลีนะครับ
มันจะเสียบที่ตัวนึง ก็ขึ้นเขาไม่ได้ ไม่หมดหรอก
พานกำลังจ้องนะครับ
มันอยู่นี่ใต้สะพานอ่ะ ขาวๆตัวที่
พานกำลังส่องหาอยู่นะครับ
นี่ครับมันจะลูกครับ นี่ลูกมันนี่ ไปแล้ว เดี๋ยวกันไปเอาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู มันจะลูก
ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ไม่รู้เดินไปถึงไหนนะครับ
นี่ป่าเนาะ
ประมาณ2 กิโลแล้ว <laughs> มันน้ำมันเยอะนะครับ ก็ปล่อยน้ำช่วง กำลังจะเก็บเกี่ยว เขาจะเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้ฮะ <coughs> อันนี้ตรงที่เรามาหรือเปล่าเนี่ยตรงที่เรามา
ตกลงเข้ามาแล้วนะ
ทอดแหหรือเปล่า
ครับ
พัดมาไกลขนาดนี้เหรอ
นี่มาถึงเขาโรงเรียนเราอยู่น่านได้ทำงาน
ใช่หรือเปล่า
ครับถึงเขาโรงเรียนเรากลับเลย ไปจู่โจมบนคลองเล็กนี่คลองใหญ่มันไม่มี
ดูนะครับ อันนี้บรรยากาศสดๆนะครับ
ระวังด้วยตัวนี้ด้วย เห็นไหม
หินโคตรเยอะครับตอนนี้
ปกติได้สักกี่ตัวแล้วนะ
ถ้าใช้เปรียบเทียบเนี่ยก็คือบ้านเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ปลาได้
ไม่เหมือนกับเกาหลีนะครับ
โอ้ตัวห้าตัวแล้วก็ หายไปแบบตายมันมดครบ
ไปตามคลองเรื่อยเปื่อยนะครับดูบรรยากาศนะครับ
มันมดครบ น้ำไหลไปขึ้น นี่มาได้
ไม่ได้แล้วต้องขึ้นข้างบนแล้วมั้ง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวผมไปดูนี่กัน
มันมืดแล้วมันมาหาไม่เจอแล้ว ขึ้นข้างบนแล้วก็เดินกลับมาดีกว่า อุ้ย
เนี่ยบางทีมันก็นอนอยู่แบบเนี้ย มันกินเลย
น้ำไหลด้วยนะครับอันนี้โอ้สุดยอดอุ้ยลึกมากโอ้เปียกแล้วครับที่นี่
ผมอยู่น้องเรากิน มันนกเกินน่ะ ฮะ
ฮะ
ขึ้นมาข้างบนปะ
ข้างบนดีกว่า
นกเกิน
ลึกมากเลย
ส่องข้างบนดีกว่า
อ๋อสุดยอดนะครับตอนนี้ น้ำลึกมากเลย
โอ้เดี๋ยวครบเสร็จแล้ว โอ้มันอยู่ในป่ามันยังไม่ทันออกเสีย
นี่โอ้โหมาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับไห
ลูกมัน
นขอโชว์หน่อยครับดูหนะครับ
ลูกมัน
นี่
ลูกมัน
มาแล้วครับมาแล้วครับอันนี้กบเกาหลีนะครับ
เอาใส่กัน เดี๋ยวไปเอาตัวใหญ่นี่อ๋อมันอยู่ในป่าไหนมันอยู่ใต้
มาแล้วครับมาแล้ว เราเดินน้ำไม่ได้นะครับต้องอยู่ในป่าครับ ใช่ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเอาตัว5 นิ้วให้ดู
มาแล้วครับมาแล้วพานเขาบอกว่าโอเคแล้วเข้าทางแล้ว
โอ้ยนี่ตัว เนาะ
อุ้ย
เห็นไหมเฮ้ย
นี่เข้าไปข้างในข้างใน เข้าข้างในเมื่อกี้
อ๋อ ผมรู้แล้ว
นี่ข้างในนี่
มันลก มันลก
มันเก็บเงียบอยู่หรือเปล่าฮะดู
อ๋อมันอยู่ในป่าแบบนี้ ดูแล้วอ๋อเดี๋ยวเราไปจู่โจมนอกมันอยู่ใต้หญ้าเนาะ
ใช่ครับ
หวานว่ามันไปหายไปไหนหมด กบ ที่โดดทนอย่าง
ดูนะครับดูนะครับ
เห็นว่า
เมื่อกี้เห็นไปตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
คู่มันนั่นวะ มุดอยู่นี่มั้ย อยู่นี่ปะผมแหลมเนี่ย
นี่พานกำลังหานะครับดูนะครับ
ว่ะงงว่ะมองมันอยู่แบบนี้เหรอ
มันอยู่ข้างบนน้ำอย่างนี้แหละ
ผมก็นึกว่ามันอยู่มันหน้าร้อนนะหน้าหนาวนะ มันน้ำลึกอ่ะ ไม่เกี่ยวนะ ไปแล้วว่ะ เออไหน มุดนะครับ อยู่แสงหญ้าพุ่งหญ้านี่
ดูนะครับมันเข้าตรงนี้เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ดู สักแป๊บหนึ่ง
ไหน
เราจะมีตัวมาแล้วครับหนึ่งตัวแล้วตั้งที่ไปหามาก็ เดินทางมา
อ๋อมันอยู่ที่ไหนเจอแล้วรู้แล้วรู้แล้วครับ
พานเขาบอกว่า สักครู่หนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รู้ ว่า จะเป็นยังไงนะครับรอติดตามดู
เห็นไหมเห็นหรือเปล่า แต่มันอยู่หน้าเขา
ครับ
เราน่ะถ้าเจอตัวเราก็ลงไปเอาเนาะ
ครับ
รู้แล้วรู้แล้วข้างคลองแบบนี้มันมุดหญ้าอยู่
ตอนนี้กำลังเดินทางกับพานนะครับถ้าเราลุยน้ำมันจะไม่ได้ครับเราต้องดูข้างๆครับ ตอนนี้พานบอกแล้วนะครับโอเคแล้ว ตอนนี้พานกำลังเดินนำทางนะครับ
ถ้าเจอเราลงไปเอาเนาะใช่ น้ำลึกเกินเลย หายหมด
ได้แล้วเมื่อกี้ตัวเอฟนะครับตัวเอฟนิดนึงนะฮะ ตัวเอฟนิดนึง อันนี้ที่เกาหลีนะครับอันนี้ที่เกาหลีสดๆเลยนะครับ
เอาตัวห้านิ้ว เดี๋ยวก่อน
เวลาณตอนนี้ สองทุ่ม 11 นาทีนะครับเกาหลีนะฮะ
อ๋อหายไปหมดว่ะตัวใหญ่มันอยู่ในป่าแล้วผมว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับมันไม่อยู่ในป่ามันลึกเกินน้ำ
มันไม่อยู่ในน้ำครับมันอยู่บนฝั่ง ถ้ายิ่งเป็นที่น้ำไหลมันจะอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวไปคล้องที่ไหนเราเคลียร์เอา แต่บางตัวเป็นเจ้าพ่อมันไม่ไปไหนนะบอกให้
ตรงเมื่อกี้ก็โอเคอยู่นี่ตรงเมื่อกี้โอเคอยู่เอฟอยู่เอฟอยู่
รุ่น มันรุ่นนี้มันไม่ไปรุ่นที่คอขาวมันที่แล้วมันขึ้นไป มันมีที่กินที่อยู่เยอะเนาะลุกไปเนาะ
เอฟอยู่นี่โอ้ กำมือหนึ่งครับ
ยัดหมดเลยเดี๋ยวไปของเล็กเดี๋ยวเอาจะไม่หรอ เอาไม่ต้องรู้ เนาะ นั่นบอก เดี๋ยวเดี๋ยวของก้อน
ไหนดูสิ
เดี๋ยวเห็นตามัน ตาอยู่ในน้ำเนาะ ดูนะเรื่องตัวนะ ให้ตาอยู่ในน้ำลงไปมันก็หายไป มันบ่น่ะ มันบ่นั่นที่ตานั่น
ตอนนี้พานกำลังลงไปเช็คดูนะครับว่าในน้ำมันเป็นยังไงนะดูตากบอยู่ครับ
นั่น เห็นไหมนะ กบมันจะขอขาวนี่ก็เกาหลี
อันนี้ภาพสดๆนะครับ ไม่โกหกนี่จะสดสดล้วนๆครับจับได้คือจับได้จับไม่ได้คือจับไม่ได้นะครับ
นั่นเนาะตัวเล็กนะ
ตัวเล็กก็จับไปก่อนไงมันเป็นหมานไงเขาเรียกหมาน
เดี๋ยวก่อน
บ้านผมเรียกหมาน
ลูกเขียนอะไร
ไม่ลองดูฝั่งนี้บ้าง เนี่ยฝั่งน้ำไหลเนี่ย
โอ้นี่ถ้าเลยใต้สะพานไม่ได้คือไม่มีแล้วนะปกติมันได้นี่30-40ตัวเนาะ ไปไหนเราซ่อนกันอยู่นี่ อยู่ข้างฝั่งไปเลย
อันนี้คือเรียวมากครับเรียวเรียวเรียว
อ๋อกบหายไปไหนหมดวะอยู่ในป่าแล้วเนาะ
เรียลตี้ อยู่ในป่าครับตอนนี้
มุดในป่า ที่กันหลายกิโลแล้วนะได้นะเดี๋ยวจับกบจะเป็นเขียดแล้วเด้อ
<laughs> เอาเขียดก็ได้ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า
โอ้น้ำมีเลยนะ
การจับเขียดจับกบยังไงน้ำมันอาจจะเยอะนิดนึง เขาปล่อยน้ำมานะครับวันนี้
ขอบูชาไฟหน่อยครับบูชาไฟหน่อย
พานบอกว่าขอบูชาไฟหน่อยแป๊บนึงครับ
นี่แหละตั้งแต่ใต้สะพานเลย
เดี๋ยวขอเอาไฟให้พานหน่อย
ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ โคตรโคตรกบโคตรเขียดเลยจริงๆอ่ะ หาย
น้ำมันเยอะหรือเปล่า
น้ำเยอะครับน้ำเยอะ ยอมรับว่าน้ำมันเยอะมันมีที่กินที่มุดเยอะหน่อยเห็นไหม
ซึ่งเราหาไม่เจอไง
นู่นตัวเล็กนะลูกมัน
เดี๋ยวไปดูตามเฮาก็ได้อยู่มั้ง
เดี๋ยวเราตีกลับมันบางครั้งมันก็ยังไม่ทันออกไง
ใช่เหรอ
มันยังไม่นิ่งสงบ ตัวใหญ่ก็นี่มันออกดึกนะ แต่ตัวนี้ 3-4 ตัว
อันนี้เป็นบรรยากาศใต้สะพาน มอเตอร์เวย์ของเกาหลีนะฮะ สะพานมอเตอร์เวย์
ไม่รู้มาเตอร์
ซึ่งมอเตอร์เวย์เกาหลีมีโคตรเยอะ <laughs> ผมเคยขอบอกเลย
ไม่มีที่นี้ก็กลับ แสดงว่า มันอยู่ในป่า ไปหาคลองเล็กก่อน โคตรโคตร โคตรแล้ว ปกติผมมาได้ตัวเนี้ยนะครับที่
มันน้ำมันตื้นไงตอนนั้นน่ะ
ขับน้ำขึ้น
วันนี้น้ำมันลึก
แค่ตาตัวใหญ่ถ้าเห็นตัวใหญ่ผมก็จะลงอยู่ก็มีกำลังใจ ไม่เห็นตามเลย อ๋อปกติแล้วก็กินมันหน้านี้แหละวะปกติข้าวไม่ทันเกี่ยวก็มาที่หนัง เนี่ยลองไฟไปดูปกติมันอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวจะไปเอาเกียรตินั่น
ได้หมดแล้ว
ไม่มีเลยปะโอ้ไปหาหน่อยหามันบอก แปลก
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มีบ่มีหรือจั่งใดก็บ่รู้นะ แต่ว่าจะพาไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นจั่งใด <coughs> นี่คือเรียวสดๆ ให้เบิ่งว่าหม่องใดมีหม่องใดบ่มีนะครับ
เจอแล้วจ้ะ เจอแล้วครับ บ่มีนะครับ
ไม่มีแล้ว สงสัยน้ำเยอะ
สิครับ ท่านตัวเล็ก บ่ได้กินก็อายคนล่ะ
ไม่เป็นไร ไต่ไปก่อน ในคลองมีเยอะ
คลองน้อยแบบนี้อยู่ โอ้ย เดี๋ยวขาขึ้นอีกเยอะ น้ำไหลครับ หญ้ามันก็รกเลย เห็นบ่ ตาแดงๆ มันจะอยู่แบบนี้นะ ขอบข้างแบบนี้นะ
ดูครับ ดูสภาพครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ คนทำมาหากินมันต้องแบบนี้นะครับ
โอ้โห ขาวที่นี่ต่ำสุดที่สุด
ไฟอ่อนหรือเปล่าน่ะ
ไม่อ่อนครับ ไม่อ่อน มันรกเกินเนาะ
มันรกแล้วก็น้ำมันเยอะ
น้ำเยอะครับ
ครับ ถ้ามันน้ำไม่เยอะมันจะออกมาข้างล่างเลยนะ
ปกติอยู่นี่เนี่ยเป็นสี่เป็นห้าแล้วนะ นี่นะ มันจะลูกมันเห็นไหม เอาตัวใหญ่ที่เราเจอดีกว่าเนาะ ที่ไหนลงที่นั่นแหละ
นี่ดูครับ น้ำเยอะนะครับตอนนี้
ใหญ่เท่าไหร่ไม่ทำไหนยังมีอยู่ นี่ตาเขาเขียด คิดว่าไงวะเนี่ย
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะพาไปดู จะไปพาไปจับเขียดอีโม่ครับ อีกแป๊บหนึ่งครับ เจอกันครับ